คลิกที่นี่เพื่อกดซับสไคร์ด้ลาดอ้าปากใหญ่กว้างออกมาและในที่สุดสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวตกกินทุกคนแล้วจากนั้นละ่ะและจากนั้นก็จ,จบแล้ว <c oughs> มาร์ชเมลโล่พร้อมแล้วจ้าเดี๋ยวแม่ไปหยิบจานก่อนนะคะเดี๋ยวหนูช่วยถือ,อ กองไฟกำลังจะดับเดี๋ยวพ่อจะไปเอาฟืนมาเพิ่มนะพ่อหานัดตัวอะไรพ่อหาพอมานี่แล้วทีมี่เป็นอะไรลูก ล,ลูกรักลูกรักลูกรักลูกของพอพออยู่นี่ลูกไม่ต้องกลัวลูกเห็นมันไหมว่ามันคืออะไร oh <laughs> นี่ก็เริ่มดึกแล้วเข้านอนกันเถอะ